อดีตนายแบบดังโพสต์ท้อกับชีวิตไม่มีเงินใช้ประกาศรับจ้างงานทั่วไป ห่างหายจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่เลยล่ะค่ะสำหรับกันเดอะเฟสเมนไทยแลนด์ แม้กระทั่งอินสตาแกรมส่วนตัว @9_Virgo ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรใดๆจนกระทั่งล่าสุดหนุ่มกันได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพข้อความเผยความรู้สึกสุดท้อไม่มีเงิน ขอรับจ้างงานทั่วไปโดยบอกว่าตอนนี้รู้สึกโคตรพ่อโคตรแม่ท้อกับชีวิตเลยวะเอ๊ะเงินมันสำคัญกับชีวิตมากจริงแหละ ไม่มีเงินจะสร้างอะไรได้จะปลูกอะไรกินได้จะซื้ออะไรกินได้ถ้าไม่มีเงิน จะกินดินกินทรายกินใบไม้ฆ่าสัตว์ก็ได้นะแต่พวกวัตถุดิบต่างๆก็ต้องใช้เงินซื้ออยู่ดีเปล่าวะ ร้านไหนขาดพนักงานจ้างผมได้ครับรับจ้างงานทั่วไปขอเป็นลูกน้องคนก่อน จะได้มีเงินไปต่อทุนเป็นนายตัวเองในวันข้างหน้าเร็วๆนี้ตามใดยังมีลมหายใจใครที่คิดเหมือนผม จงสู้ต่อไปเสียใจได้ร้องไห้ได้แต่อย่าถอยพร้อมแคปชั่นระบุว่าเพิ่มเติมว่าที่ผมโพสต์ดีหรือไม่ดีผมไม่ซีเรียส มันไม่มีใคร perfect ได้ตลอดเวลาหรอกปัจจัยหลักที่ผมโพสต์เพราะผมไม่มีที่พึ่งทางใจ มีแค่ไอจีนี่แหละครับท่ามกลางชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจให้หนุ่มกันจำนวนมาก